ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่เป็นดาวข้างเธอ ไม่ว่า อยู่กับฉันไปนานๆนะ เธอ
โอ้ย หอนแบบ จะร้องไห้
น้ำมูกจะไหลแล้วนี่ เข้าไปก่อน
เก่งมากครับ เก่งมากครับ
นะครับ ก็ อยากจะขอบคุณ ทุกๆคนมากๆเลยครับที่ ทำให้มี ZeeNuNew ในวันนี้ครับ
อืม อยากจะบอกกับทุกคนว่า ขอบคุณมากๆซึ่ง เราก็อยู่มาด้วยกันแบบ นานนะหนูเนาะขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับที่ คอย support ไม่ว่าจะเป็น ตัวเฮียตัวหนู คอยอยู่ให้กำลังใจกันมา support กันมา โปรเจกต์บ้าง food support บ้าง ปั่นเทรนบ้าง หลายๆอย่างเลยครับขอบคุณ มากๆเลยที่ ยังอยู่ด้วยเรา
อยู่ในการค่ะ
ที่ เฮ้ยสาวคนนี้ร้อง ขอบคุณที่ ทำให้มี เราสองคนในวันนี้ครับ ถ้าไม่มีทุกคน เราก็มี ไม่รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่มีเราแบบณวันนี้ยืนจุดตรงนี้ มีงานทุกวันนี้ มีความสุขทุกวันนี้ วันไหนที่เรารู้สึกท้อ อยากเลิกทำงานอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วคนที่ติดตามเราอยู่ คอย support เราอยู่ เขาจะคิดยังไง ขอบคุณที่ หนู ที่เป็นกำลังใจให้เฮีย แล้วก็ ทุกๆคนครับผมที่ อยู่ณที่นี้ อยู่ทุกๆที่ที่รู้จักพวกเราสองคนเป็นแฟนคลับเราสองคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ อยู่ด้วยกัน เราก็จะอยู่อย่างนี้กันแบบให้นานที่สุด ครับ
ครับ ก็ <laughs> อยากจะให้เราจับมือกันแน่นๆแบบนี้ไปนานๆนะครับ ครับก็ <laughs> ผมก็อยากขอบคุณเฮียด้วยเหมือนกันครับที่ เป็นแบบ ที่ทำให้หนูมีวันนี้เหมือนกันเพราะว่าเฮีย ตั้งแต่วันแรก
หนูต่างหากแหละ
หืม
หนูต่างหากที่ทำให้เฮียมีวันนี้
เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ขอบคุณฮะ
ขอบคุณเหมือนกัน
รักนะ
อืม
เก่งมาก จบแล้วใกล้จบแล้ววันที่สอง เป็นไรเราให้ทำไม
ไม่รู้
โอ้ เก่งแล้ว ขอบคุณมาก
ดีใจเฉยๆครับที่ คอนเสิร์ตของเราที่เรา ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ ออกมาสนุก มากๆเลยสำหรับ ผมนะครับสำหรับเฮียด้วย ทั้งเมื่อวานแล้วก็ วันนี้เลยครับก็ ดีใจที่ได้จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา มา คอย เล่นด้วยตลอดเลย
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากเลยทุกคน
Big hug กอดอีกแล้ววันนี้กอดหลายรอบแล้วนะ
กอดอีกแล้วก็ลากเข้าไปกอดเองแล้วนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
อืม
ค่ะ ค่ะเตรียมตัวเดินทางนะคะ